ไปดูความคืบหน้ากันบ้างหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ เรารายงานปฏิบัติการร่วมกันทั้งฝั่งของทหารและตำรวจค่ะ ในการนำกำลังเข้าไปบุกทลายฐานฝึกรวมถึงเรือนพักที่ป่าโกงกางนะคะ ที่บ้านตันหยงเปาที่ปัตตานีค่ะ ตอนนี้ทางตำรวจก็บอกว่าจากที่ไปปฏิบัติการร่วมกันเนี่ยนะคะ ก็สามารถจับกุมคนร้ายได้หนึ่งราย ก็คือนายซาบารีเจอาลีอายุ สามสิบ ปีไปตรวจสอบประวัติค่ะ ปรากฏว่าไม่ได้เคยมีหมายจับในคดีความมั่นคงแต่ว่ามีข้อมูลการข่าวของเจ้าหน้าที่ ก็พบว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์รุนแรงที่พื้นที่อำเภอหนองจิกหลายเหตุการณ์อยู่ค่ะ
ครับ
ข้อมูลของเจ้าหน้าที่นะคะบอกว่านายซาบารีเนี่ยเป็นกลุ่มของนายเสรีแวมามุ ผู้ต้องหาคดีลอบวางระเบิดในพื้นที่อำเภอเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ตอนนี้อยู่ระหว่างการหลบหนีไปสอบปากคำเบื้องต้นนายซาบารีนะคะก็ยอมรับบอกว่าเข้าร่วมขบวนการก่อความไม่สงบ เพราะว่ามีคนมาชักชวน คนที่ชักชวนก็คือนายเมาลานาสามะ ก็เป็นหน้าที่นะคะประกอบระเบิดร่วมกันกับอีกคนหนึ่ง ซึ่งทางระเบิดเจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะไปตรวจยึดได้ เป็นระเบิดประกอบใส่ถังแก๊สเรียบร้อยแล้วหนึ่งลูก
ครับ
มีส่วนที่เป็นเตรียมประกอบอีกหนึ่งลูกด้วยกันตอนนี้มีผู้ต้องสงสัยที่หลบหนีไปได้รวม ห้า คนค่ะ นอกจากนายเมาลานากับนายอิสยะซะก็ยังมีนายฟัตลานเสาะมาน นายอนุงวากาซอและนายจำเริญอุมาสะ ทุกคนมีปืนพกประจำกาย มีปืนยาวอีก สี่ กระบอก ทั้ง เอ็ม สิบหก อาก้า ปืนลูกซอง ก็ต้องระมัดระวังตัวกันหน่อยละค่ะ
กับเจ้าหน้าที่จากหน่วยทำลายวัตถุระเบิดหน่วยเฉพาะกิจอโนไทยก็บอกกับบอกว่าฐานที่ไปพบน่าจะเป็นแหล่งทำดินระเบิดประกอบระเบิดแต่ว่าอยู่ในสภาพไม่สมบูรณ์ครับเพราะว่าไม่พบอุปกรณ์วงจรจุดระเบิดมีเพียงแค่ดินระเบิดกับภาชนะบรรจุแค่นั้นก็เชื่อแหละครับบอกว่าเมื่อระเบิดถูกประกอบจากจุดนี้ก็จะถูกส่งต่อไปยังกลุ่มที่ทำวงจรจุดระเบิดเพื่อติดตั้งวงจรจากนั้นก็จะส่งให้มือระเบิดนำไปวางในจุดต่างๆนะครับในพื้นที่วันเดียวกันครับก็มีการประชุมติดตามสถานการณ์ประจำวันของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าที่ประชุมก็ตั้งข้อสังเกตบอกว่าการตั้งฐานปฏิบัติการของผู้ก่อเหตุรุนแรงนอกจากตั้งฐานในป่าเขาริมหมู่บ้านก็ไปตั้งฐานกันในชุมชนครับที่มีวิถีชีวิตตามชายฝั่งทะเลด้วยก็เลยสั่งการบอกให้หน่วยที่รับผิดชอบพื้นที่นี้ออกตรวจตราให้มากขึ้นโดยเฉพาะในสองจังหวัดนะครับก็คือจังหวัดปัตตานีกับจังหวัดนราธิวาสปรากฏว่าอำเภอติดทะเลทรายหลายอำเภอเหลือเกินทะเลสาบ
ค่ะ
นะครับก็ต้องไปดูกันให้ดี
ค่ะก็ที่ไปตรวจพบนี่ก็เจอระเบิดไป สามสิบ กว่าลูกเนี่ยนะคะ ทั้งส่วนที่ประกอบแล้วเตรียมการจะประกอบด้วยนะคะ
ครับ
ก็ต้องระมัดระวังกันไปเจ้าหน้าที่เขาก็เร่งตรวจตามมากยิ่งขึ้น เพราะว่าความสงบสุขของชุมชนในพื้นที่ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่เคยละเลยเหมือนกัน
ครับ ก็ต้องดูกันให้ดีนะครับก็เป็นแหล่งทำระเบิดช่วงนี้สถานการณ์ภาคใต้เหมือนจะไม่ค่อยได้ยินความรุนแรงแต่ว่าสถานการณ์ก็ระอุอยู่เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ